วิหารปัญจวัคคีย์หรือวิหารแสดงปฐมเทศนา เป็นวิหารซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ มีพระปางโปรดปัญจวัคคีย์หรือปางแสดงปฐมเทศนา ประดิษฐานภายในพระประธาน และยังเป็นที่ประดิษฐานของพระปางนาคปรก ภายในมีภาพจิตรกรรมประวัติศาสตร์ ประวัติความเป็นมาของศาสนาพุทธ และประวัติการสร้างองค์พระปฐมเจดีย์